สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันคริสต์มาสนะครับ วัน ขึ้นปีใหม่ของ ฝรั่งนะครับ คริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับเช้านี้ภาพมาเบิงนะครับ Power Amp มือสองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นของ Cyber Cyber สิบสี่ ดี และก็ Cyber สิบ Q ครับ เอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอครับ Cyber Cyber สิบ Q นะครับ และก็ Cyber สิบสี่ ดี นะครับ สภาพสวยๆครับแจ่มๆนะครับ ถ้าไม่อยู่ที่ สี่หมื่นกว่าครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรา ขายไม่ถึงนะครับ ขายไม่ถึงครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ Cyber สิบ Q Cyber สิบ Q สภาพสวยๆนะครับ สติกเกอร์ ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครับ ราคาอยู่ที่ สำหรับ Cyber สิบ Q สภาพตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสินค้าใหม่อยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ เอาพี่น้องสนใจนะครับ เป็น C Channel นะครับ เป็น C Channel นะครับ เป็นของ Watec นะครับ Watec นะครับ Watec Cyber สิบ Q นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็น Watec Cyber สิบ สี่ ดี นะครับ สิบ สี่ ดี นะครับ มีอยู่สองแผ่นนะครับ สภาพสวยๆคือกันนะครับ ดูนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ เยี่ยมๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่สองแท่นนะครับ เอาพี่น้องสนใจ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับหรือว่าโทรหา ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด และก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับ มีทั้งหมดอยู่สามแท่นนะครับ เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ไซเบอร์ สิบ Q นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สิบ Q นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ดู รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ไซเบอร์ สิบสี่ ดี เป็นรุ่น เอ่อ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม ทั้งสองตัวนะครับ เอ็ม สาม ทั้งสองตัวนะครับ สภาพใช้งานน้อยครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มองหาไซเบอร์นะครับ สิบสี่ ดี และก็ สิบ Q นะครับ ที่นี่เลยครับ ร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ไซเบอร์ สิบสี่ ดี และก็ สิบ คิว ครับ อ่าพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ครับคู่กันครับ นี่เลยนะครับวาเทคนะครับวาเทคนี่เข้ากันดีเพราะปัญญังนะครับ เสียงน้ำเสียงนะครับ สูตรน้ำเสียงเข้ากันดีชุดวาเทคนะครับ มีอยู่ สิบสอง ใบนะครับวาเทคนะครับหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ สิบสอง ใบนะครับ สภาพสวยๆนะครับอ่าอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับวาเทคนะครับ อ่าเป็น สิบแปด นิ้วครับ อ่าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่โหลหนึ่งนะครับ สิบสอง ใบครับพี่น้องครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อ่านะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจชุดวาเทคนี่เลยนะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเบสและก็ power amp นะครับ ครับก็ต่อมานะครับก็เป็น สินค้าใหม่คือกันนะครับ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ ของแบรนด์ร้านนะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ สวยๆนะครับ เสียงนี่สุดยอดมากนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ แบรนด์ร้านนะครับดูนะครับ มีทั้งหมดนะครับ สำหรับ พี่น้องที่สนใจตู้เทอร์โบนะครับ มีหลายนะครับ มีหลายนะครับ ของมีให้เลยนะครับ สำหรับที่ร้านพิเนตออดิโอไม่ได้รอนะครับ มาถึงจัดการได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบละสองหมื่นเออสองพันหกร้อยบาทนะครับ ไม่มีไม่รวมสเปคคอนนะครับอ้าวสนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะครับ อ่านะครับก็มี power amp นะครับหลากหลายนะครับ สนใจโทรสอบถาม หรือว่าสอบถามรายละเอียดทาง ร้านพิเนตออดิโอนะครับ พ่อมีให้ท่านได้เลือกนะครับ หรือว่าท่านอยากได้ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วของกิฟนะครับ ก็ สองหนึ่งสองห้า เดิมๆนะครับ มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่แปดดอกนะครับ เหลือแปดดอกครับพี่น้องครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ อดอกละสี่เอห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะนะครับดอกกิฟนะครับ สองหนึ่งสองห้า สภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวก Challenger นะครับหรือว่าดอกแดงๆนี้ครับมีนะครับ อ่าของเฮียทรงนะครับ อ้าว สนใจโทรสอบถาม รายละเอียดได้ครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับดอกนะครับดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วดอกละ สามพัน บาทก็มีนะครับดอกละ สามพัน บาท นะครับเอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับดอกละ สามพัน บาทนะครับดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับแวะมาเลือกได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วดอกละ สามพัน บาทนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าสิเป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับดอกราคาบ่ถึงพันนะครับพี่น้องครับหากสนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับหรือว่าจะเป็น อ่านี่เลยนะครับ rack rack ก็พอมีนะครับ rack ก็พอมีนะครับใส่เครื่องปรุงใส่ อ่า power amp นะครับ อ่านะครับพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับ ราคาก็สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับอันนี้ยามาฮ่าแท้เหมือนกันนะครับ Power Amp พี เอ็กซ์ ห้า นะครับตัวนี้เป็นจอดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับราคา ไม่แรงนะครับเป็น switching นะครับตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp นะครับตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็ยังพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เอกซาวนะครับอ้าวพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ ก็มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอ่า โอ พี พี เอ็กซ์ เอส นะครับ สองพันสอง ตัวนี้ขับเบสได้แน่นๆเลยนะครับสนใจมีอยู่สองท่านนะครับรุ่นนี้นะครับราคาไม่แรงนะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับไม่แรงนะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp นะครับ หรือว่าจะเป็น Modify รุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็ แปดพัน บาทนะครับ เอ็ม วี สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับหรือ Power Mix นะครับ Power Mix นะครับ Power Mix นี่เป็นรุ่นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นพันวัตต์นะครับ ห้าหนึ่งสอง เอส ซี นะครับ หรือว่า ห้าหนึ่ง สามหนึ่งสอง เอส ซี นะครับสำหรับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ้าวสำหรับท่านที่สนใจของแท้นะครับ แท้ แท้ทั้งสองตัวนะครับ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ หรือว่าจะเป็น พี วี ยี่สิบสาม นะครับ เจเล่นะครับ พี วี ยี่สิบสาม ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับอ้าวสนใจขับเบสแน่นๆนะครับ แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ หรือว่าตู้แขวนแบบนี้นะครับ ตู้เปล่าใบละเอ่ยชุดละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่านะครับ นะครับ ก็พอมีให้ท่านได้เลือกนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะสวยนะครับ ชุดแขวนโรงงานนะครับ ชุดแขวนโรงงานตัวนี้สวยนะครับตะแกรงปั๊มทางโรงงานนะครับ ตัวนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ พร้อม สลักลูกปืนครบชุดนะครับ แต่ละใบนะครับ สนใจก็ มาเลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ก็ แวะมาเลือกดูได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ power amp หรือว่า ตู้นะครับมือหนึ่งมือสองนะครับ แวะมาเลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือน ตุเดือน ธันวาคมนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ราคาบ้านๆนะครับ มาเลือกได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack นะครับ พวก rack นะครับ พอมีอยู่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าจะเป็น step down นะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับทาง YouTube ช่อง YouTube ช่อง ร้านพิเนตออดิโอและก็ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องของ โจ๊กชาแนลนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มีสองช่องนะครับ ช่องหลักๆทางร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ก็พิเนตคำมีภักดีนะครับไลน์ก็เป็นของ พิเนตก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับที่ ยี่สิบห้า นะครับ อขอ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ